ทำไมคุณธรรมจึงสำคัญต่อการพัฒนาจิตใจและพัฒนาชีวิตให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นครับหลวงปู่
เอ้าคุณคิดว่าสตินี่มันสำคัญไหมล่ะ
สำคัญครับ
แล้วคนไม่มีสติมันจะเป็นยังไง
บ้าครับ
เหรอ
<laughs>
นั่นแหละไม่มีสติมันก็บ้าไงก็ไม่พัฒนาไง
ครับ
ไม่ได้สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าก้าวถอยหลังได้อย่างที่ต้องการไงมัน
อืม
control ชีวิตและอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นั่นก็คือความหมายของคนไม่มีสติเพราะฉะนั้นอะไรที่เรา control ได้ มันก็แน่นอนละมันก็ต้องให้เดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็ได้ไปซ้ายไปขวาก็ได้นั่นแหละคือที่มาของสูตรสำเร็จแห่งกระบวนการพัฒนา ไอ้ที่เราพัฒนาพัฒนากันอยู่ทุกวันนี้ก็คือการเข้าไป control มันทำให้มันอยู่ในอานัตการ control ของเรา
อ่า
และเราสามารถ control มันได้ถูกไหม
ครับ
ก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นผู้ที่ มีกระบวนทัศน์ในการพัฒนาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ไม่ว่าจะชีวิตเราหรือชีวิตคนอื่น เราต้องไปสร้างนอกจากมีสติอยู่ในตัวเราแล้ว ต้องสร้างสติให้กับเขาได้รับรู้
ครับ
ให้เขาได้สัมผัสถึงคุณลักษณะพิเศษของสติสัมปชัญญะ แล้วนั่นแหละทีเนี้ยมันจะง่ายต่อการที่เขาจะ control ชีวิตเขา
ครับ
แล้วเมื่อมันต่างคนต่างมีสติกัน มันก็เหมือนกับรถไฟที่เข้ามาอยู่ในราง ขบวนแรกขบวนที่สองขบวนที่สามตู้แรกตู้สองตู้สามมันก็จะไปในทางเดียวกันนั่นแหละคือ
ครับ อืม
เรียกว่า control ได้แล้ว
ครับผม
จบ
สาธุครับ